สมุนไพรบำรุงกำลังฟิตเปี้ยของท่านชายเจ้า เดี๋ยวเฮาไปพอเนาะลุงเปิ้นใจจริงกินจริง สวัสดีเจ้าป้ากันแฮมแล้วกับ phattasupasit วันนี้พัด มีสมุนไพรดีๆมาฝากท่านชายอีกแล้วเจ้าในการบำรุงกำลังเพิ่มพละกำลังให้กับท่านชาย วันนี้สูตรเด็ดๆนี้เปิ้นมีมานานแล้วเจ้าคนบ้านพัด ลุงเนี่ยเปิ้นทำเปิ้นกินกันมาเมินละ พัดหูข่าวมาพัดได้หูมาก็ไปสอบถามมาหลายๆตี้เนาะเป็นว่าใช้กันจริงเจ้าวันนี้พัดก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปพอสมุนไพรบำรุงกำลังฟิตเปี้ยของท่านชายเจ้าเดี๋ยวเฮาไปพอเนาะลุงเปิ้นใจจริงกินจริง สมุนไพรชนิดนี้คืออย่างเดี๋ยวตัวพัดไปพอเลยเจ้า คุณผู้ชมเจ้า เฮาจะมาถามผู้รู้เนาะอันนี้เปิ้นใจแต่เจ้า ลุงเปิ้นใจแต่เดี๋ยวพัดถามลุงกันเนาะลุงเจ้าเดี๋ยวพัดขอถามกันว่า หอมแดงที่ลุงใจเนี่ยเปิ้นใจจะได้กินจะได้เจ้า
หอมแดงนะครับ ผมก็กินมาเป็นประจำเลย แล้วก็ สี่ห้าห่อมาตูบตูบต้มน้ำ
อ๋อ
ต้มน้ำกิน วันละแก้วสองแก้ว
อ๋อเจ้า ลุงใจ4-5 หัวแม่นกอ
ครับ
แล้วก็ตุ๊บ
ตูบ
เอาไปต้มในน้ำแหละ
ต้มน้ำร้อน
อ๋อแล้วกินจะได้เจ้า
กินวันละแก้วสองแก้วแก้วแก้วเย็นแก้ว
อ๋อ
โอ้ดีครับหอมนี่ ผมกินมาเมินละ
เรื่องบำรุงกำลังท่านชายเนี่ยนะ
ครับครับ
อ๋อใจลุงเปิ้นใจหอมแดงเจ้า4-5 หัว
ตุบ
ตุ๊บแล้วก็ต้มในน้ำฮ้อนกินเจ้าเย็น
ครับ
อ๋ออย่างละเตื้อเจ้าหนึ่งเตื้อเย็นหนึ่งเตื้อเจ้า
แน่นอนเลยครับโอ้กำลังดี
อี
ครับ
กำลังสุดยอดเลยแหละ
สุดยอด
อ๋อแล้วต้องกินน้ำเต้าใดเจ้า
กินมันนั้น หลายเดือนได้นะครับ
อ๋อลุงกินมานานแล้วอีเต้าน่ะ
กินประจำเลย
สูตรนี้ได้ผลแน่นอนเนาะ
ได้ผลแน่นอนชุดนี้
ลุงได้สูตรนี้มาจากไหนเจ้า
คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเนาะเป็นบอกโอ้แน่นอนนะครับแกงดิบ
อ๋อ
กินดิบเจ้าผมกินกับเขากับคาบแน่สองสามหัวมั้งครับ กินกูคาบอะ
ได้ผลดีเหมือนกันเนาะ
ได้ผลดีเหมือนกัน
อ๋อก็คือว่า ถ้าเฮาบ่ต้มเฮาก็กินดิบก็ได้
กินดิบกินดิบ
แต่กินให้เป็นประจำ
ให้เป็นประจำ
อ๋อเจ้า
นี่กินกูคาบเขาเอากับแกงอย่างไรจ้ากับกูคาบเลย
เออ๋อแต่ก่อนนั้นลุงต้มกินแหละ
ครับ ต้มก่อนต้ม
อ๋อแล้วบัดเดี๋ยวนี้ก็คือกินดิบๆเลย
กินดิบๆเลย
อ๋อนึกขึ้นได้ก็เอามากินหัวสองหัวแอนเนาะ
ครับครับ
เจ้าสูตรนี้เจ๋งเลยเนาะ
เก่งอยู่เลย
อ๋อตอนนี้ลุงยังกินอยู่ก็เจ้า
กินก็กินทุกวันเลย
อันนี้ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริงนะเจ้า สมุนไพรหอมแดงบ้านเฮาเนี่ยเจ้าเป็นอะอย่างที่ทำให้ท่านชายมีพละกำลังและก็ปึงปังได้อย่างดีเลยเจ้า สมุนไพรหอมแดง เนี่ยเจ้า เอามาทำกับข้าวกับป๋า แล้วก็เป๋นสมุนไพรชั้นดีเลยเจ้า ท่านไหนตี้ก่ำลังมองหา ลองใช้สมุนไพรหอมแดงผ่อเต๊อะเจ้า จะกิ๋นสดเหมือนตี้ลุงว่าก็ได้ หรือว่าบางท่านคิดว่าถ้ามันกลิ่นฉุนเกินไปก็เอาไปต้มเนาะ ต้มแล้วก็เอามากิ๋นเช้าหนึ่งครั้ง เย็นหนึ่งครั้ง แบบเนี้ยเจ้า อย่างตี้ลุงเปิ้นแนะนำเนาะ สูตรนี้ได้ผลดีแต๊ๆ เลยเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อพัดตวยเจ้า อย่าลืมกดติดตามตวยเน่อ วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า